โชว์หน่อยสิลูก มาวิ่งโชว์กับรถคันใหม่หน่อยนะคะ เอาวิ่งโชว์หน่อย วันนี้หนูได้วิ่งรถกับออกกำลังกายกับรถคันใหม่ค่ะ วิ่งโชว์ FC หน่อยสิลูก เอ๊ะ เก่งจังเลย โอ้ย หนูจะวิ่งไวกว่าแม่ได้ยังไงอะลูก <laughs> วิ่งไวกว่าแม่แล้ว แม่เดินถือกล้องวิ่งตามไม่ทัน ทางไหนลูก มาทางไหน ทางไหน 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 นี่ค่ะ ไปทางไหน มา เดินมา เดิน ทางไหนลูก ระวังรถนะ ไป มาเร็วมา มาเร็วมา ระวังรถ ระวังตกหลุมลูก ระวังตกหลุม <laughs> ไปไม่ได้นะคะ ชี้ ชี้ นี่ ชี้ดูมัน อาจูไปไหนวะ วันนี้อาจูไปไหน เอ๊ะ วันนี้ไม่มีเพื่อนเลย เพื่อนไปไหน วันนี้เพื่อนไม่มารอเลย อาจูไปไหนคะ หืม อาจูหายไปไหน ไม่เข้าป่าลูก ทำไมหนูชอบเข้าป่าจังคะ ฮะ พอได้รถคันใหม่แล้วเข้าแต่ป่าอย่างเดียวเลย รถคันเก่าเข้าป่าไม่ได้ เข้าป่าแล้วรถคว่ำ มาลูกมา ดมกลิ่นอะไร หืม ออกมาแล้วลูกมา ออกมาเร็ว มาลูกมา มาเร็วมา